พวกเราอบจศรีสะเกษ แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมคำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
พวกเราอบจศรีสะเกษ แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมคำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
รวมพลังสร้างสรรค์สร้างสังคมมีสุขยืนนานการค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษาวัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กันน้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียวคือศรีสะเกษ พวกเราอบจศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา
สำหรับวันนี้นะครับเป็นการอบรมในส่วนของเจ้าหน้าที่ รวสตสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลนะครับวันนี้ความรู้ที่เราได้ก็คือให้เจ้าหน้าที่สามารถที่จะแจ้งเหตุนะครับแจ้งเหตุ หนึ่งหกหกเก้านะครับว่าวิธีแจ้งเหตุเป็นยังไงนะครับแล้วก็การรายงานในส่วนของสถานการณ์ ที่เกิดขึ้นแล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเบื้องต้นได้นะครับเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเราได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากโรงพยาบาลศรีสะเกษนะครับแล้วก็ในส่วนของรวสตของเราเองแล้วนะครับก็มีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแห่งก็มีเครือข่ายร่วมด้วยนะครับเป็นทั้งหมดสองร้อยยี่สิบกว่าท่านไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าท่านนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับว่าในส่วนของ อี เอ็ม เอส ของพวกเรานะครับที่เป็นการแพทย์ฉุกเฉินของอบจ.ศรีสะเกษได้จัดกิจกรรมดีๆในส่วนของการแจ้งเหตุนะครับเพราะว่าเราพยายามรณรงค์ให้ในส่วนของรบสต.สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษมีหน่วยกู้ชีพของตัวเองนะครับเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือในส่วนของประชาชนนะครับแล้วก็สามารถที่จะส่งต่อคนไข้ได้อย่างรวดเร็วครับผมขอบคุณครับ
พันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบานพวกเราอบจศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน
เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน
เพื่อพื้นแผ่นดินอันเป็นที่รักของเราทุกคน
ผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านนะครับก็วันนี้ในส่วนของการอบรมของพวกเราก็คือในส่วนของ เอ่อการแพทย์ฉุกเฉินนะครับที่ได้จัดโครงการอบรมให้กับพวกเรา วันนี้เราได้รับข้อมูลได้รับความรู้เกี่ยวกับการช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ คือเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยเห็นคุณหมอหยก คุยอยู่นะครับว่าอยากให้ในส่วนของรบสตของเรานี่มีในส่วนของ อี เอ็ม เอส นะครับเพื่อที่จะได้ดูแลผู้ป่วยนะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ วันนี้เรามาอบรมนะครับในส่วนของ การช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ หน่วยงานการแพทย์ฉุกเฉินของพวกเราการแพทย์ฉุกเฉินถ้าพูดไปแล้วหลายคนก็ถามผมนะครับว่า โปรแกรมซื้อมาต้องหลายล้านแล้วทำไมมันเจ๊งนะครับ นักข่าวโทรมาถามท่านรองรู้เรื่องไหมวะนะ รู้อยู่นะครับ เจ้าหน้าที่รายงานผมตั้งแต่สิ้นเดือนแล้วนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวส่วนกลางเขาไม่จ่ายเงินนะครับก็เลยกลับมาใช้ระบบเดิมนะครับ เราเดินหน้าไปต้อง เอ ไอ แล้วนะครับ แล้วต้องกลับมาระบบเดิมพอมาจ่ายเงินเขานะครับ ส่วนกลางนะไม่ใช่ไม่ใช่อบจนะครับส่วนกลางเขาไม่จ่ายนะครับเราก็กลับมาใช้ในส่วนของตัวระบบเดิม ก็ไม่เป็นไรครับระบบไหนก็ได้แต่ว่าเหนือสิ่งใดๆเป้าหมายของพวกเราก็คือว่า ดูแลในส่วนของประชาชนนะครับ หน่วยงานการแพทย์ฉุกเฉินก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ออกสู่สังคมภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นรับแจ้งเหตุอะไรต่างๆนะครับเราเองรบสตก็อยู่ในพื้นที่นะครับเป็นตัวแทนอบจนะครับเป็นตัวแทนท้องถิ่น ผมพูดตลอดนะครับว่า รบสตที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยมันไม่ใช่รบสตของอบจนะ ท่านอย่าลืมนะครับว่าอบจคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท้องถิ่นอบจก็คือทั้งจังหวัด โรงเรียนก็เหมือนกัน ผมบอกผอ.โรงเรียนตลอดนะครับว่าผอ.โรงเรียนเจ้าบ่ต้องมาเฮ็ดดีกับข้อยดอก เจ้าเฮ็ดดีกับชุมชนเจ้า เพราะลูกค้าท่านอยู่ที่ชุมชนนั้นบ่แม่นนายกบ่แม่นรองนายกว่าสิก็ไปเข้าโรงเรียนเจ้า เหมือนกันรบสตก็คือชุมชนที่อยู่ตรงนั้น ท่านต้องบริการเขา แต่ผมเชื่อนะครับ เชื่อศักยภาพของพวกเราว่า ผลงานของพวกเราค่อนข้างโดดเด่น แล้วก็หนักด้วย ห้วงระยะเวลาที่ผ่านมาเราสู้กับโควิด เราลำบากมากนะครับ เราเองเราก็ต้องการที่จะขวนขวายหาสิ่งที่ดีกว่า มาท้องถิ่นแล้วไม่ผิดหวังนะครับ ผอ.ศักดิ์ชัยท่านพูดในที่ประชุมวันนั้นบอกว่า ท่านมาท้องถิ่นแล้วท่านจะเกมเลยนะครับว่าท้องถิ่น ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณ พูดไปนอกเรื่องหน่อยนะครับ <laughs> วันนี้ต้องขอบคุณในส่วนของ คุณหมอหยกนะ คุณหมอหยกมันมาอยู่อบจ <laughs> เพราะว่าจะเปิดศูนย์แพทย์นะครับ ศูนย์แพทย์อยู่นะครับ กำลังหาพื้นที่นะครับ ตอนแรกว่าจะไปอยู่บ้านกระต่ำนะครับ ทางไปบ้านกระต่ำเลยลามไปนิดนึง เรามีที่อยู่แปดสิบไร่นะครับ ไปดูกับท่านรองหน่อยแล้วกำลังสิไปถมนะครับ ก็บอกว่า ฝ่ายนิติการบอกผมท่านรองก่อนนะ ทั้งหน้าเนี่ยแบ่งให้ตรวจค้นเขาเมืองไปแล้วกันนะโอ้ บ่ได้ซ้ำครับ <laughs> ที่ดินแปดสิบไร่ได้แต่ด้านหลังนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนแผนเมื่อกี้ไปกับรองหน่อยนะครับ ไปเอาไปดูที่ดินข้างทางรถไฟนะครับ ข้างทางรถไฟตรงฝั่งด้านโน้นนะครับ ไปดู นะครับ ก็ น่าจะเริ่มดำเนินการ เพราะว่าเราต้องการที่จะทำในส่วนของตัว เอ่อของพวกเราเพื่อที่จะทำเป็นคับขึ้นมาอีกหนึ่งคับนะครับ ที่จะล้อในส่วนของรพสตทั้งหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแห่งมารวมกันนะครับ แต่ช่วงนี้ของอำเภอเมืองไปก่อนนะครับ กับของเอ่อ ห้วยทับทันนะครับ ห้วยทับทันที่มีความพร้อมท่านก็เดินก่อนนะครับ ก็ฝากพวกเราขอบคุณพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คงได้เวลาสมควรนะครับ ขอปิดการประชุมแล้วก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่านขอบคุณครับ
วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมคำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
รวมพลังสร้างสรรค์สร้างสังคมมีสุขยืนนานการค้า